เอาใหม่
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
ต่อค่ะ
แต่จุดหมายปลายทางของใจ
แต่จุดหมายจุดหมายมันต้องมั่นมันมันต้องมั่นคงกว่านี้คิวคิวมีคิวมีจุดหมายที่มั่นคงป่ะเพราะฉะนั้นคำว่าจุดหมายมันจะคลอนไม่ได้เลยแต่จุดหมายจุดหมายแกแบบล่วงไปแล้วแต่จุดหมายปลายทางของใจแม้กูเห็นไม่ได้กระแทกเลยแต่กูเห็นเน้นอะไรบางอย่างไป
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
ดี
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
โอเคพี่คุณคำว่าจะ จะมันมา
มันมัน
เบา
มันมันหาไม่เจอ
จะ จะ จะไม่ลองจะให้สั้นได้ไหมลูกอย่าจะไม่เอาจะไม่มี จะไม่มี stop จะไม่มีวันไหนไป
จะไม่มี
อย่าจะ
จะ
จะจะจะ stop อ่ะฟังกูไก่
จริงๆมันก็ก็ตาม groove ที่เราแหละที่เราร้อง จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ ลองร้องใหม่ต้นประโยค
จะไม่มีวันไหนที่หันหลัง
ทีนี้ระวังปากเราอ่ะจะไม่มีวันไหนมันไร้ซึ่งอารมณ์สิ้นดี ต้องระวังนะฮะจะวันไหน จะวันไหนไม่
ขยับปากหน่อยจะไม่มีค่ะพี่ไก่
ไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับให้คำมันชัดอ่ะ จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับให้มันเคลียร์ให้มันสว่างลองดูสิครับ
จะไม่มีวัน
โน้ตไม่ตรง
จะ
อย่าไปเน้นมัน อ่ะให้เอมร้อง
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดิน
เอาแบบนี้นะเอมดีมาก
ไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับใช่มันจังหวะมันจะลอยๆนะจะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ ให้มันมีความกล้องให้มันมีความคมมีความชัดนิดนึงเพราะว่าเราจะติดจะติดหล่อเหมือนแม็กเมื่อกี้พอเจอเจอคิวเนี่ยคิวเข้ามาแบบพุ่งมากเลยพอเจอแม็กปุ๊บ drop ทันทีเลยฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว sound หรือโทนของแม็กเนี่ยสามารถปรับให้มันคมได้อีก แต่นี่มันหล่อไปนิดนึงคล้ายๆกับปูนนิดนึง คือคือมันออกได้ไม่ใช่ตะโกนนะฮะจะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ ไม่ต้องตะโกนนะเพียงแต่ให้มันออกมาเต็มปากเต็มคำแบบเคลียร์ๆชัดๆนะแล้วก็จับ groove ให้ได้เราเองเราอาจจะยัง control มันไม่ได้อาจจะต้องอาศัยก่อนหน้านั้นเห็นไหมพอเอมเขาจับให้เราก็ไปได้ค่อนข้างดีขออีกทีเนาะ
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อืมเหมือน
โอ้
เหมือนจะแหยงแยงนิดนึงนะ เหมือนจะแยงแยง
ตัวจ๋าครับ คือทุกครั้งเลยที่ซ้อมมาสิบรอบก็รู้สึก
แล้วมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่จ้าจ้ามันก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ
มันไม่มั่นใจเพราะเหตุใด
เจ้าวันไหน
เหมือนแบบคุณหาไม่เจอครับ
หาโน้ตไม่เจอ
แต่คุณต้องร้องจากเอมาตลอดทุกครั้งที่จะจะร้องคือถ้าแบบคิดในหัวจะออกมาแล้วเพี้ยนเลย
โอเค อ่า ในในใน ในในในเอาแค่เนี้ยในในในอ่ะ
นี่นี่นี่
อ่ะ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ใส่เนื้อ เจ้าวันไหนเออจะไม่มี
จะไม่มี
อย่าไปเน้นมันจะไม่มีจะจะไม่มี
จริงๆปูร้องก็ได้นะจะไม่มีวันไหนลองอีกดิ
จะ จะ
จะจะ
อย่าไปเน้นมัน
จะไม่มี
ไม่มีวัน
ไม่จ่าลูกจะ
โอเค
จะไม่มี
ไม่เป็นไรครูเอ๋เดี๋ยวครูไก่ไปยำ
อ่าโอเคเดี๋ยวให้ไก่ไปยำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้น
ทำไงก็ได้ให้เรามั่นใจกว่านี้เพราะว่าตอนตอนนี้พอพอมันแย่ๆออกมาเนี้ยคือเราเนี่ยคือจริงๆแล้วคนที่ได้ร้อง part ช้าตรงต้นหัวเนี่ยมันคือการบิวเพื่อนที่เหลือทั้งหมดเลย เนี่ยถ้าเราถ้าเราร้องแล้วห้อยห้อยห้อยแล้วมันยานมันไม่กระชับคือเพลงนี้มันช้ามันก็จริงแต่ว่ามันมี groove อย่างอย่างที่ไก่บอกไปอย่างเงี้ยเมื่อกี้มันดีขึ้น อะไรทำให้มันดีขึ้นเราเราเราปรับอะไรมันถึงดีขึ้น
ความคิด
ความคิดว่า
คิดแบบคิดมันภาพ
สิ่งที่เราเคยได้ยินคือเสียงที่มันที่มันหนักแน่นขึ้นเชสไว้พี่แม็กก็ก็ย้วยไปเมื่อกี้นี้มันมันมันดูเหมือนคนแบบเออสู้ไว้แต่หมดแรงแล้วอะ จะกลับบ้านแล้วอย่างเงี้ยไม่เอานะ
ฉันเมื่อกี้มัน
ไม่ได้
อะไรอ่ะต่อ
อะไรว่ามาหมวยต่ำ
ใช่
มันไม่ได้ถ้ายกขึ้นมา สูงไปไหม
สูงไปค่ะเคยเคยให้หมวยร้อง
อาจจะลมจะมีน้ำตา
แล้วต่อไปล่ะคะ
เออคือต่อไปไม่ได้
อ๋อ
อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เออใช่
อาจจะลม
ทีนี้
มีน้ำตา
ทีนี้ถ้า เดี๋ยวนะปูนร้องประโยคนึงเนี่ยแล้วถ้าปูนเพิ่มประโยคที่หมวยร้อง แล้วก็หมวยก็เอาของมุกเข้ามา เพราะว่าเมื่อกี้สังเกต จักจันจะร้องค่อนข้างยาวเนื้อลองเอาเนื้อมากางดู
คือท่อนนี้พอดีครูครูครูแดงเขาขอว่าอยากให้เป็นคนเดียวร้อง เออเขาอยากให้เป็นคนเดียวร้องครูแล้วครูก็เลือกจักจัน เดี๋ยวนะ อาจจะลมจะมีน้ำตาเออจะจะมีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลมจะมีน้ำตา
บอก
เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมุกลองสลับสิ
ใช่ก็
อาจจะลมจะมีน้ำตา
มุกเพิ่มเพิ่มมาแต่หมวยลดลง
ไม่ไม่ ปัญหามันคือหัวประโยคมันต่ำไป ใช่ไหมล่ะ
ก็ก็ไม่ไม่อาจจะล้มแต่มุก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 ถึงเมื่อไหร่ลด
พี่พี่หมวยก็ร้อง
ให้ปูนร้อง
ไปแล้ว
พี่หมวยร้องก็
อ่า
จะมีน้ำตา
ใช่สลับมุกกับหมวยไอ้สลับปูนกับหมวย
ไม่ใช่แล้วไอ้ตรงนั้นมันก็
อ๋อหมายถึงว่า
สูงหวยร้องต่อ
คือครูไก่ก็จะให้ปูนร้องยาวขึ้น
ใช่
แล้วก็ให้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 หมุนนี้มาเข้าก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองแล้วหนูก็ร้องเหมือนเดิมสูง
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกับทาง
ใช่
ใช่
โอนไหม
เมื่อกี้อยู่ในสักวัน
ใช่ หนูแค่ไม่ชินนั่นแหละค่ะหนูหนูแค่ไม่ชินแล้วหนูอาจจะยังกลัวๆอยู่ที่จะใช้มัน
ใจเย็นๆ พอไหวไหมปูนเพิ่มอีกนิดนึง
อืม ลองลองนะไป บน
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
ง่ายๆ
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้ อาจจะล้มจะมีน้ำตา
ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะ
อืมโอเคไหม อืม
เป็นอย่างฝันใฝ่ จะ
ตามองไปตรงๆไกลๆจะเข้าใจ
ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
เมื่อไหร่เดี๋ยวนี้คุยไปโม่เองเดี๋ยวคุยจัดให้อ่ะ
อือฮึ
<laughs> โอเคนะที่เหลือโอเคน้ำโอเคไหมลูก
โอเคนะ
น้ำหน้าตามันมันมึนๆงั้นอ่ะ เอ้
น้ำเจอเหตุการณ์
เจอเหตุการณ์
ย
เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
มาครับ
อะไรอ่ะ
ใคร
กระพืนครับ
ใครจุดระเบิดให้หมดเลย
เออเออช่างมันเถอะ
กูเห็นใช่ไหม
ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยคุยกัน อ่ะขออีกเที่ยวหนึ่งคุณเดียค่ะขออีกเที่ยวหนึ่งเอาเอาแบบ
เอ๊ะเดี๋ยวของปูนเมโลดี้อ่ะ
ค่ะ
ปรับเมโลดี้ให้น้องอ่ะยัง
จะจะ
ต้องยัง
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เดียร้องใช่ไหม
จะจะไม่มีหรือจะไม่มีเอาไหนอ่ะ
จะจะไม่มี
เคว่านี้ดีกว่า
อันนี้นะก็เป็นจะไม่มี
วันไหน
จะไม่มี จะไม่มีอย่าไปเกรงมันจะไม่มีวันไหน จะไม่มีจะจะอย่าไปตกใจนะ
พี่ปูอย่าตกใจสิลูก
เวลาออกเสียงหัวคำอ่ะค่อนข้างสำคัญหายใจปุ๊บเก็บ
ตกใจอะไรครับ บนทางเดิน
จะไม่มีอ่ะจะไม่มีอย่าไปตกใจ
พี่ปอน ลองมาดิ
จะจะอย่าไปตกใจ
อย่ากระแทก
จะไม่มี จะ ได้ยินครูไก่เคาะจังหวะไหม ลองลองเคาะตาม แล้วก็ร้องตามเนี้ยจะไม่มีวันไหน ใช่แต่ให้มันชัดกว่านี้เราเป็นจะไม่มีวันไหนมันย้วยไปหน่อยมันยานจะไม่มีวันไหน ปัง จะไม่มีวันไหน เออมันเริ่มมีมี มีความชัดเจนมากขึ้นจะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
จังหวะ เออต้องต้องอยู่กับจังหวะด้วยนะ จะไม่มีวันไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหน
ปิดตัวสะกด
ฝันนั้นไกลแค่
ฝันนั้นไกลขอคำว่านั้น
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
เออเอานะสิ่งที่พี่แม็กขาดก็คือเรื่องความคมของคำและการปิดตัวสะกด มันจะช่วยเรื่องเสียงให้มันพุ่งขึ้นด้วย โอเคค่ะคุณเรียมมา
นี่เหรอ
สมาธินะคะ